มา โอเคครับผม ผมขออนุญาตเบาเสียงสักครู่นะครับ โอเค ตอนนี้เราอยู่กับด่านซอมบี้นะครับผม เป็นเกมที่สนุกนะครับ ไม่ใช้เน็ตนะครับผม ก็ เอาไปยิงเก็บตังค์ซื้อของได้นะครับผม ซอมบี้ถือปืน ซอมบี้บ้าเลือดนะครับผม ซึ่งมันก็จะมีหลายอาวุธให้เราเลือกเล่นนะครับ มีหุ่นยนต์ ตามใจชอบนะครับผม มีโหมดสี่โหมดให้เลือกกันนะครับ ถ้าสังเกตดูตรงนี้นะครับผมนี่ผมมีอยู่สามชีวิตนะแล้วก็มีไอ้สีเขียวนี้ก็คือ เวลาโดนซอมบี้กัดเราต้องใช้นะครับผม ส่วนในไม้กางเขนเอาไว้ระเบิดนะครับตอนที่เราโดนรุมนะครับผม ถ้าเราคิดว่าจะไม่ไหวเราก็กดนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นปุ่มนั่ง ปุ่มสีเขียวเอาไว้กระโดดนะครับผม ซอมบี้มา ปุ่มกระโดด สีเขียวไว้กระโดด ส่วนสีฟ้าไว้ต่อยนะครับผมสีแดงก็ไว้ สีแดงเอาไว้เตะนะครับผม ตอนนี้มาซอมบี้มาสองทิศผมก็ทำการกระโดดขึ้นมานะครับผม เอาอาวุธที่ ยังไม่ค่อยเก่งเอาออกมาก่อนนะครับผม ว่าตอนนี้ซอมบี้ยังไม่ได้เยอะมากนะครับ โอ้โอ้ อืม เนี่ยตอนนี้ผมไม่ไหวผมก็จะกดระเบิดไปเลยนะครับผม ซอมบี้มันจะยิง อืม โอเค ผมเติมเครื่องมันอยู่ พีที่มันเขียนว่า เอ็ม พี คือ หลอดกระสุนของเรานะครับผมถ้าหมดก็เราก็ต้องเปลี่ยนปืนนะครับ หรือเราจะใช้เพชรสีม่วงซื้อก็ได้นะครับผม แต่มันน่าจะใช้เยอะพอสมควรนะครับ ตอนนี้ผมควรวิ่งตั้งหลักก่อนนะครับผมผมจะทำการวิ่งยาวเลยนะ ตอนนี้ผมโดนกัดนะครับผมก็กด ถ้าผมไม่กดก็คือเกมจะจบเลยนะครับ และชีวิตแรกของผมก็เรียบร้อยนะครับผมผมก็เกิดมาใหม่แล้วก็กระทืบไปหนึ่งทีนะครับ กระโดด ผมโดนกัด โอเคผมไปการซื้อ ผมต้องถอยไปตั้งหลักก่อนนะครับผม ขึ้นข้างบนอืม อืม ไม่มีโอกาสได้เล่นเลยนะครับผม แต่เราก็ต้อง ผมว่าผมควรต้องสู้แล้วนะครับผมจังหวะนี้ สาดกระสุนเข้าไป กระโดดหลบสเต็ป โอ้โดนแบบยับยับแตกนะ นี่ผม นะครับ ระเบิดอีกรอบนะครับผมเพื่อ เคลียร์มุมนะ มันจะเป็นความท้าทายให้เรานะครับผม ผมก็มาเล่นได้นะผม เกมนี้ก็ เห็นไหมครับกระสุนหมดมันต้องใช้ หนึ่งร้อยหนึ่งเพชรนะครับผมแต่ผมจะไม่ซื้อแล้วกัน ผมทำการเปลี่ยนอาวุธ ระเบิดนี้นะครับผม ปืนนี้คือ เอาละครับผม อยู่กันนะ ยิงให้มันตกลงมา ยิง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 ไปให้หมดเพื่อลดจำนวนซอมบี้นะ ไม่งั้นถ้ามันมาถึงผมทีเดียวนี่ผมน่าจะตายนะ โดนยิงอย่างนี้เลยแล้วก็หันหลัง นี่นะผมนี่คือผมยิง ผมก็กระสุนหมดแล้วนะครับผมเปลี่ยนปืนให้อัตโนมัตินะครับ ผมอืมอือหือ ผมกดระเบิดก่อนนะครับผม โอเคนะครับ แล้วข้างหน้าผมยังมีอยู่นะครับผมผมก็ ยิงเคลียร์ก่อนนะครับกระโดดยิงกระโดดยิงเลยนะผมกระโดดอือ ซอมบี้ตอนนี้มันน่าจะกำลัง เตรียมพรรคพวกมาอัปเกรดนะครับผม ผมจะทำการใช้ปืนแกตลิงนะครับ ปืนนี้จะออกทีละสามนัดเลยนะครับผม นี่ถ้ากดสีแดงก็จะทุ่มนะครับ กดสีนี้ก็จะกระโดดนะครับผมแล้วก็สามารถลากเป้ายิงได้ มานี่นะครับผม ซอมบี้มันเปลี่ยนอาวุธยิงแล้วนะครับอาวุธนี้น่าจะ อุ๊ย ผมช่วยแล้ว ผมไม่มีไอ้ เขียวๆผม ถ้าผมรู้ว่าผมจะตายผมจะกด ถ้าตัวผมตัวผมผมตายทันทีนะครับ วินาทีสุดท้ายนะครับ แล้วเหมือนวันพันแมนจะแจ้งเตือนผมนะครับผม นะ ถึงแม้เราจะเกิดใหม่มันก็ไม่หายนะครับผม นี่นะ ที่มันหายผมก็ไม่ทราบนะครับผมว่าเป็นเพราะอะไรนะ แต่ทั้งทั้งที่เมื่อกี้ ไม่หายนะผมตอนที่เกิดใหม่ โอเค เลยนะครับ สำหรับแกตลิงปืนนี้ยิงได้ทีละหลายนัดเลยนะครับผม เอาเป็นกระโดดยิงกระโดดยิงอย่างนี้นะครับผมมันเป็น step เพราะว่าซอมบี้มันจะไม่ได้ยิงถี่นะผมมันจะยิงทีละสามสี่นัดนะครับ นี่ครับผม ก็งัดนี่มานี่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 เอาไปกินเอาไปกินนี่นี่ ผมบอกเลยนะครับว่าอันเนี้ยมันจะไม่มีสักนัดนะครับผมยืนยิงได้เลย ข้อเสียมีนะผมข้อเสียคือ มันไม่สามารถขึ้นบนกระจกได้เพราะว่าตัวมันหนักเกินนะครับผมนี่ เดี๋ยวผมจะกดยิงแบบติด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 ยิงแบบสองทิศเลยนะครับผม แล้วก็แตกแล้วก็ แตกนะผม ก็ต้องขออภัยช่วงแรกนะครับที่ไม่มีเสียงนะครับ